สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยไลฟ์สไตล์ มามื้อนี้น้าน้อยกะสิมาอัปเดตอาชีพเก่าของลุงพล ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับรู้รับชมนำกัน ว่าทำไมลุงพลถึงพูดจาสะสางมาก มารับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ เผยอาชีพเก่าของลุงพลว่าแล้วทำไมพูดจาสะสาง บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เรียกได้เลยว่าคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักลุงพล ชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ หลังจากแม่น้องชมพู่ประกาศผ่านสื่อว่าสงสัยในตัวของลุงพล หลังจากที่ได้ไปสาบานกัน หลังจากนั้นชีวิตของลุงพลก็มีงานเข้ามารัวๆ ปังๆ และในส่วนของทางคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ หลังจากตำรวจ ล่าสุดมีข้อความแว่วมาความปังของลุงพลมีมานานแล้ว ลุงพลเคยเป็นตัวแทนขายGiffrine สมัยยังหนุ่มๆ เคยทำGiffrineมาก่อน จะเห็นได้ว่าลุงพลพูดจาสะสาง มีเหตุมีผล เรียกได้ว่ามีความโด่งดังของลุงพลนั้น มีคนคิดบวกและคิดลบเป็นเรื่องธรรมดาได้ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วลุงพลก็ต้องทำมาหากินกันต่อไป มีงานอะไรเข้ามาลุงพลก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อน และจากที่ลุงได้งานค่ะ จะเห็นว่ามีความสามารถของลุงพลเอง ลุงพลมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง และทางคดีลุงพลเคยพูดไว้ว่า ก็ยังคาราคาซังไว้อยู่ อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคลี่คลายคดีได้ในเร็ววัน จะได้ทำมาหากินอย่างสบายใจขึ้น เรียกได้ว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ค่ะ ลุงพลป้าแต๋นก็ผ่านเรื่องราวแย่ๆ มาเยอะแยะมากมายพอสมควร ขอให้ตำรวจเร่งทำคดีให้เร็ววันนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ รับชมคลิปใหม่ในตอนต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง